ให้ชาวบ้านให้เซียนมันเล่นขอบปิ้นอย่างโน้นอย่างนี้ของมันเลย
ก็แล้วแต่เขา
เออแล้วแต่เขา
อืมให้เขาหากันเอาเอง
ไอไอเหรียญสวยกิ๊บกิ๊บนี้ไม่ค่อยอยู่ในมือเซียนอยู่ในมือชาวบ้านแล้วพอให้พอให้ชาวบ้านเอาไปขึ้นให้เซียนดูเก๋เลย
เออใช่ เนี่ยร้อยร้อยองค์แรกเนี่ย ผมขอเช่าหลวงพ่อนะ
ครับ
อ่าหลวงพ่อผมเช่าร้อยองค์ร่วมทำบุญด้วย
อืม ครับ
หลวงพ่อเอาเท่าไหร่เอาเอาองค์ละ สี่สิบเก้าอ่ะห้าสิบ
อ่า
อ่า ร้อยองค์เท่าไหร่ก็จ่ายตังค์หลวงพ่อไว้แล้วร้อยองค์แรกเนี่ยผมเก็บไว้เพราะมันคม
อ่า อ่า
สวยงามผมชอบความสวยงามไง
อ่า ครับ
ถึงจะเก็บความสวยงามเอาไว้ไง
อืม
คือคือถ้าใครอยากจะได้พระที่คมนะครับไปเอาร้อยองค์แรก
ความคมเอาไว้ เออร้อยองค์แรก
ไอ้ร้อยองค์แรกไม่เกี่ยวกับ number ที่ตีนะครับ
เออเออเออ
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ร้อยกับร้อยองค์แรกนี่คนละความหมายกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะเอาเหรียญทุกเบอร์มาตี number
ครับ
มาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ร้อยเนี่ยไม่ใช่ร้อยองค์แรก
อืม
แต่เป็นแค่เบอร์แรก
ใช่ถูกต้อง บางทีไปคละกันแล้วแล้วก็เอามาตอกเบอร์ครับ
เออ
อ่า
เนี่ยผมก็เคยเนี่ย หล่อหล่อมาปุ๊บแล้วมามามารันโค้ด
อ่า
มันคละกันหมดแล้วเนี่ย
อ่า
ก็ไม่รู้องค์ไหนก่อนหน้าหลังแล้วกันเนี่ยตอกแล้วกันเนี่ยตอกเลขเลย
ครับ อ่า นี่นะครับเจอผลงานอาจารย์เกียงที่ทำรูปปั้นขนาดใหญ่ไว้ที่ไหนบ้าง
ก็มีวัดพญาสุเรนนะครับหน้าหน้าตักสิบสี่เมตร
วัด หลวงปู่ทวดนั้นวัดพญาตุเรนเขตมีนบุรีหนองจอกว่ะ
อ่าหนองจอกคลองสามวาน
อ่านั้นอันนั้นฝีมือ
อ่าอ่าอันนั้นฝีมือผมเลยครับ
อันนั้นยังยังไม่สมส่วนหรอหรือสมส่วนแล้ว
อันนั้นอ่าเขาเอาตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นพระบูชาห้านิ้วเอามาเป็นต้นแบบ
อ่า
แล้วก็ให้ปั้นตามต้นแบบ
อ่า
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นเราปั้นตามต้นแบบ
ปั้นตามต้นแบบพอเหมือนเขาถึงจ่ายตังค์ไงแล้วเกิดไม่เหมือนต้นแบบก็จะจ่ายไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เออครับ
คือพระที่เหมือนต้นแบบไม่ใช่ได้เหมือนเกจินะ
ใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนเกจินี่
เขาเอาแบบที่ไม่เหมือนมาให้เขาเขาบอกว่าเขาอยากได้สมมติว่าผมแบบ
เออเออ อยากได้อย่างเงี้ย
อยากได้ทำแบบนี้ให้ใหญ่เท่านี้
อ่าอ่าอ่า
แต่แบบเนี้ยไม่เหมือนเกจิ
ใช่ใช่เขาเอาห้านิ้วมาเลย
เออ
ช่างเนี่ยทางวัดพญาสุเรนออกรุ่นนี้มานะ
อ่า
แต่เป็นสไตล์ของวัดอ่ะ
อ่า
ช่างปั้นอย่างนี้นะ
เขาบอกอย่างนี้เออ
ใหญ่ขนาดนี้นะเออ
เลยเลยนะคือใครใครไปวัดพญาสุเรนนี้จะจะขัดขัดใจนิดนึง
แล้วก็ ใช่เขาก็พูดว่าโอ้ช่างปั้นไม่เหมือนเลยอย่างนี้อ่ะมันจะไปเหมือนได้ยังไงเขาเอาตามพิมพ์ไหนแล้วมันมาถามผมล่ะ ใช่ไหม
ปั้นเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเอ้ยไม่เหมือนเลยแต่ไอ้ต้นแบบเนี่ยเราทำเหมือนต้นแบบ
ครับ ใช่ใช่ใช่ต้นแบบมาไงเราต้องทำแบบนั้น
ถ้าทำเรา ถ้าเราทำไม่เหมือนต้นแบบโดนไม่ได้ตังค์อีก
ขยายสเกลเลย
อ่า
เอ่อว่า สูงขนาดนี้ต้องกว้างขนาดนี้กว้างขนาดนี้แล้วหูกว้างขนาดไหนจมูกกว้างขนาดไหนก็คือเอาต้นแบบนี่นะวัดจากต้นแบบนะขยาย
อ่า อ่า อย่ามาโทษช่างนะครับคุณคุณเอาต้นแบบมา
เออ ใช่ใช่
ถ้าทำไม่ได้ตามต้นแบบ
ต้องไปถาม อ่า หลวงพ่อโส
อ่า
เอ่อท่านท่าน
อดีตอดีตเจ้าวาด
ไม่ใช่ตอนนี้